สาวเดือดกลับมาเจอขยะกองใหญ่หน้าบ้าน คิดว่าใครเอามาทิ้ง ก่อนเปิดกล้องวงจรดูถึงกับเกาหัว ชาวเน็ตแซวสนั่น คุณคือผู้ถูกเลือก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตนะครับ เมื่อผู้ใช้สาว TikTok รายหนึ่งนะครับ ออกมาโพสต์คลิปสุดฮาหลังกลับมาบ้านพบเจอถุงขยะกองใหญ่อยู่หน้าบ้านทำเอาเจ้าตัวเกือบวีนแตก ก่อนเปิดกล้องวงจรปิดดูถึงกับต้องเกาหัวเลยทีเดียว โดยผู้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า สาวเดือดกลับมาเจอขยะหน้าบ้าน คิดว่าใครเอามาทิ้ง เปิดกล้องวงจรดูถึงกับเกาหัว ซึ่งจากคลิปจะเห็นได้ว่าเจ้าของบ้านนั้นกลับมาบ้านที่กำลังจะด่าคนที่เอาขยะมาทิ้งไว้หน้าบ้าน พอเปิดกล้องวงจรดู รู้เลยว่าลมพัดขยะมาที่หน้าประตูบ้าน วางเป็นระเบียบอย่างกับคนเอามาทิ้งไว้ ทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นอย่างมาก และมีคนเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น เลี้ยงน้องไว้นะ น้องเลือกบ้านแล้ว นอนมาแบบงงๆ คุณคือผู้ถูกเลือก ต้องรับเลี้ยงแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นระเบียบสวยงาม เป็นต้น อันนี้คือความคิดเห็นจากชาวเน็ตนะครับ